สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะ สำหรับคลิปนี้จะมาพูดถึงการที่เราส่งไลน์ผิดนะครับ ส่งให้คนอื่นผิดหรือว่าเกิดการรัวๆนะ หรือนะครับ พลาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะอย่างเช่น สมมติว่าคุณจะส่งข้อความไปหาเมียคุณนะครับว่า รักนะจุ๊บจุ๊บนะครับอ่า อย่างนี้นะครับ รักนะจุ๊บจุ๊บนะแต่ทีนี้บังเอิญว่าส่งไปหาน้องเมียนะครับ เอ่อมันอาจจะเกิดการเข้าใจผิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นทำยังไงดีครับ ถ้าเป็นปกติอันเก่าเนี่ยโหต้องเคลียร์กันนะ บางทีเมียหลวงมาเห็นหรือเมียเรามาเห็นเนี่ยโหเคลียร์กันยาวเลยนะครับว่าไปรักน้องเมียนะฮะ ทีนี้ ไม่ไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปนะฮะให้คุณอัปเดต Line ก่อนนะครับ อันนี้อันนี้เวอร์ชันเก่าก่อนผมให้ดูก่อน ปกติเราจะกดนะครับที่ข้อความที่ข้อความแล้วเราก็กดลบข้อความถูกไหมครับ พอกดลบข้อความแล้วเนี่ยมันจะหายแต่ข้อความของเรานะฮะแต่ปลายทางมันยังคงอยู่นะฮะ ทำยังไงครับ ให้คุณไปอัปเดต Line ก่อนนะครับ กดอัปเดตนะครับ อ่าทีนี้ก็รอครับ อ่าเมื่อเรา อัปเดตเสร็จแล้วก็กดเปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทีนี้จะลบได้หรือยังนะฮะ อ่า รักนะจุ๊บจุ๊บนะครับ ส่งไปหาน้องเมียนะฮะทำไงดีครับรีบลบเลยครับ กด นะแล้วก็กดคำว่ายกเลิกข้อความนะครับ กดยกเลิกข้อความเลยนะครับปึ๊บ ก็จะบอกว่าอาจจะไม่สามารถยกเลิกได้นะ ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันเก่านะครับอ่าเรายกเลิกข้อความเลยป้าบ นี่คุณยกเลิกข้อความแล้วข้อความหายไปแล้วครับ มันจะหายทั้งของเราและของปลายทางนะครับ บางทีบางคนมีกิ๊กครับ จะส่งไปหากิ๊กนะครับ อยากทำลายหลักฐานนะฮะ ให้กิ๊กอ่านเสร็จแล้วก็ทำลายหลักฐานทันทีนะครับ ไม่ให้มีใครเห็นนะ ไม่ให้เมียตัวเองเห็น ไม่ให้ใครเห็นนะ ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ใช้วิธีนี้ได้ อ่า อ่า กรณีอย่างเงี้ยนะ ส่งไปหา กิ๊กนะฮะ รักนะอึบๆนะฮะ โอ้โห ถ้ากิ๊กอ่านแล้วนะครับ อันนี้สมมติกิ๊กอ่านแล้วนะ เราต้องรีบลบให้ไวนะครับ ทำลายหลักฐานไม่ให้เหลือไม่ ไม่แต่ซากครับ ไม่เหลือไม่แต่ซาก โอเคนะ นี่คือวิธีการลบนะครับ โอเคไหม ปกติเราลบไม่ได้ แต่ตอนนี้เราลบได้แล้วนะครับ ข้อความสบายใจละ โอ้โห สุดยอดนะ คลิปนี้ก็จะมาบอกแค่นี้แหละนะฮะ